สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยจะหยิบยกเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่ของลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดมาพูดคุยกันนะครับลิเวอร์พูลลงเล่นต่อเนื่องเลยนะครับ จากกลางสัปดาห์ที่เสมอกับอาร์เซนอลมา แล้วกลางสัปดาห์หน้าพวกเขายังต้องลงสนามแข่งขันในคาราบาวคัพนัดที่ 2 อีกนะครับ ซึ่งการไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมก็ถือว่าเป็นเกมหนัก ดังนั้นเชื่อว่าเกมนี้ อาจจะต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งนะครับ ในทีมยังไม่มีซาร่ามาเน่แล้วก็นาบีเกต้าเหมือนเดิมนะครับที่ไปรับใช้ชาติ ในแผงเกมรุกคงหมุนได้ไม่เยอะแล้วครับผู้เล่นอย่างฟิมิโน่ผู้เล่นอย่างดิโกโชต้ายังต้องเป็นหัวใจสำคัญกันเหมือนเช่นเดิมนะครับตรงกลางเคอร์ติสโจนส์มีลุ้นที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบ้างหลังจากเล่นดีมาในช่วงกลางสัปดาห์นะครับขณะที่ในแผงเกมรับผมว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่มีการเปลี่ยนแปลงทีมกันเยอะที่สุดนะครับแบ็คขวาอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเพิ่งหายจากโควิดมาอาจจะเล่น 2 เกมติดต่อกันไม่ไหว ส่วนทางซ้ายเองแอนดรูโรเบอร์สันก็มีซิมิกัสที่พร้อมที่จะ standby แทนอยู่แล้ว ขณะที่คู่เซนเตอร์นะครับผู้เล่นอย่างเชียร์มาติปรวมไปถึงฟานไดอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ได้พักในเกมนี้นะครับไปดูเบรนท์ฟอร์ดกันหน่อยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเองสภาพทีมก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะในช่วงหลังนะครับได้ผู้เล่นในแผงเกมรุกไม่ว่าจะเป็นเอมบูโมไม่ว่าจะเป็นเซจิกานอสพร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมได้ ในขณะที่กองหน้าตัวหลักยังคงเป็นไอวานโทนี่นะครับแต่ว่าช่วงหลังโทนี่เองก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มแย่ลงไปพอสมควรนะครับ ตรงกลางเนี่ยฝากความหวังไว้ที่ผู้เล่นอย่างทางด้านของจาเนลนะครับที่เพิ่งจะทำประตูได้ในเกมล่าสุดด้วย ขณะที่คนสำคัญที่ลงไม่ได้ในเกมวันนี้ก็เป็นออนเยกานะครับที่ไปรับใช้ชาติอยู่ดังนั้นภาพรวมของเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าอยู่ในสภาพทีมที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมของเบรนท์ฟอร์ดช่วงหลังก็ไม่ดีเหมือนในช่วงออกสตาร์ทนะครับลูกหนักแน่นลูกที่เล่นด้วยพละกำลังเกม direct ที่น่ากลัวหายไปนะครับวันนี้เจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ซะด้วย แม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการยิงประตูหลังจากที่ไม่มีมาเน่แล้วก็ซาร่าแต่ยังมองว่าศักยภาพของลิเวอร์พูลยังเหนือกว่าเยอะนะครับผู้เล่นอย่างดิโกโชต้ายังมีความอันตรายในการเล่นเป็นกองหน้าครับผมเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ดีกว่า แล้วก็พลังในเกมรุกยังฝากผีฝากไข้ไว้ได้นะครับหวังไว้กับดิโกโชต้าครับผมว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะเอาชนะได้มากกว่า 2 ประตูนะครับดังนั้นคู่นี้ทีเด็ด 77 ดาวครับฟันธงไปเลยครับให้เชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลครับ